ครับผมมื้อนี้ มาเบิ่ง200-8ครับ ครับผมสวัสดีสำหรับ ตอนรอต้อนรับ เข้าช่อง YouTube รุ่งรัตน์ดินด่วนศรีสะเกษครับผม วันนี้ก็มาเบิ่งแมคโครอีกแล้วครับนี่ ของเสี่ยโบครับผมมาทางฝั่งกูเฮา ครับ มาเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใด เสี่ยโบเพิ่นก็ ของเฒ่าแก่เพิ่นพอดี ฝากซื้อฝากขายสิซื้อสิขายครับ ครับให้เบิ่งสภาพครับผม พ็อกเก็ตก็หนาโซ่ก็ดีอยู่ครับรูโรลเลอร์ก็บ่แตกดอกครับโซ่นะแต่ว่า เฟรมก็โอเคครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ ไอ้เซาะดินครับนี่ เจ้าของเพิ่นก็ บ่ได้อยู่ไปหยังไปเป็นตำรวจบ่ ครับ โอ้ปั๊มเปิมเลาก็ยังโอเคอยู่ครับนี่ แต่ว่า ยางแท่นเครื่องก็ไปแล้วครับเนี่ย ก็ตามสภาพ มันก็ด้นแล้วครับผม กล้องก็โอเคต้อง ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ มันก็มีซึมแหน่ตาม สภาพ แล้วรถแต่เฟรมสวยครับโรลเลอร์บ่แตก โซ่ดี โซ่ดีใบดี ครับ ฝาคงฝาขอบยังอยู่ครบ โซ่ดีใบสวยครับ โซ่ยังแจ๋วอยู่ครับ ครับสวยสวยทั้งสองข้าง พ็อกเก็ตก็ยังเต็มทั้งสองข้างเลยครับเนี่ย โรลเลอร์ก็มีใหม่แหน่มีแตะแหน่หน่อยหนึ่งแต่ว่าก็โอเคโดยรวมสมบูรณ์ แต่คันนี้เพิ่นว่าจอมันมีปัญหาครับจอมันขาว ภายนงภายในก็ ครบสมบูรณ์อยู่ครับรถ ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ แล้วคันนี้ก็เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ครับนี่ นี่ครับท่าทรายรุ่งอรุณ ครับ บกคุม ครับแต่ว่าเพิ่นว่าจอมันขาวครับบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง จอมันขาวครับ มันบ่สามารถได้เบิ่งชั่วโมงได้เด้อครับนี่ บ่สามารถจะเบิ่งชั่วโมงได้นะครับ มันต้องซ่อม คือปัญหารถคันนี้คือต้องซ่อมจอเด้อครับ ซ่อมจอเด้อคันนี้ ครับ จอขาวครับ เป็นระบบ control โอเคครับแน่นดีแน่นดี สวยงามมาก ฟันก็จะหมดเนี่ยนะครับนี่ บุ้งกี๋ก็เดิมครับ แต่ว่าบุ้งกี๋เพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วล่ะครับ บูชสลักก็โอเค แน่นดีอยู่ครับถือว่ารถก็สภาพถือว่ารถสิด้นแล้ว แต่ว่า ปี2007ครับรถคันนี้ปี2007 KOMATSU200-8ครับ ปี2007นะครับ รถคันนี้ ภาพโดยรวมก็โอเคครับ ออกแบบครับ แต่ดูเครื่องครับดูเครื่องบัดนี้ เพิ่นมีสายอิหยังอ๋อเพิ่นใส่หัวจ่ายเพิ่น ก็ดูดน้ำมันเพิ่น บูมบ้ามก็สวยครับ หัวก็เก๋งก็สวยงามครับ แล้วดูเบิ่งเครื่องครับ โอ้ย เดี๋ยวเด้อครับเด้อ โอ้ย ขออภัยเด้อครับ ขออภัยหลายว่าใช้มือเดียวครับบ่ได้ใช้ขาตั้งกล้องครับ บ่ได้ใช้ขาตั้งกล้องหรือมือบังกล้องครับเพราะว่ามัน ต้องใช้มือยกไว้ครับ <laughs> บ่มีตัวค้ำ เครื่องก็โอเคครับ มีเยิ้มแหน่ก็ นิดๆหน่อยๆครับ โดยรวมงามอยู่รถคันนี้ครับ ระบบ โอ้ยหนัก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  เครื่องปั๊มหม้อนงหม้อน้ำครับ
ได้
ถือว่าสมบูรณ์ครับรถคันนี้
60,000
ฮะ
ดูหล่อดับ
ถือว่าสมบูรณ์อยู่รถคันนี้ลองสตาร์ทเครื่องมันจะแน่ หาไม้หา
มี แบตมีบ่
มีหาไม้มาค้ำฝากระโปรงมึงก่อนปะ ข้อยสิเบิ่งเครื่อง
บ่มันขำอยู่ตัว
บ่มันค้ำบ่อยู่
มันมีเหล็กขำมันอยู่ตัว
บ่เอาเจ้าขึ้นมาเบิ่งดู ค้ำบ่อยู่
แบตมีแม่นบ่
มีแบตมี ครับผม ไปสอบเม่นได้เลยครับเด้อ เม่นเลยครับ ราคาเดี๋ยวบอก ราคา60ไปปลายๆครับ7เกือบ70ครับ ท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้ครับ
แนวเก่งก็เปิดอยู่ล็อก
กดที่ล่ะกดที่ล่ะกดไอ้ฝามัน กด กดให้แห้งเด้อ ครับ ภาพรถโอเคอยู่ครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผม ฝากกดติดตามเดี๋ยวสิไปลองกันครับ ว่ามันเป็นจั่งใดครับผม จะลองรถก่อนครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม